สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หมอตู้มาคือลืมแว่นตา แว่นตาอยู่ในตา มื้อนี้สิมาก้านเฮ็ดละโงกอีกด้วยค่ะเด้อเมื่อคืนนี่ก้านแล้วติดใจนะคะ มาค่ะดอกแรกจ้ะ นี่ไข่แรก โอ้ยโชคดีเด้อ เดี๋ยวนะคะ เอาเอาเสื้อมันไว้โกนนี่ให้มันลงอยู่นี้แล้วเราก็อันนั้นอีกอ่ะ ดอก อืมเอาไฟออกจะมันแจ้งโพดเออ นี่นี่ อ้าว เห็ด เห็ดเพิ่งเหลืองพี่น้องงามเนาะ นี่ สวยสวย นั่นพี่น้อง ไข่ที่สอง คือสิมา ฝนก็อยากตกเนาะ
อืม
มานเลยอยู่เลยเนาะมือนี้เป็นตามานอยู่
อืม
ไข่ที่สามเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออล่ะ
ปาดตีนมันก่อนยาย
เห็ดละโงกมื้ออื่นมันเพิ่ง
อ้าวโอเค อืม ผู้ดีผู้ดี
อืม
ยายบังออนนั่งลงเอาช่วยกันเลยเร็วๆฝนตก
เจ้าเอาละ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นไปดูตรงที่เราเคยเอาคุณหมอเนาะ
จ้ะ นี่มันกำลังสิปี
เดี๋ยวต้องเคลียร์ดูยายบางออนเนี่ยแถวนี้นะ มันสิเมนหมดได้นี่เด็บเนี่ย
นี่ยายนี่
เจ้าต้องเคลียร์เอาเอาเอามีดเคลียร์
นี่กำลังสิขึ้นน้อยๆจุมจี้
เอาเลยเอาเลย ตรงนี้อะ ตรงตีนเจ้าเนี่ยเดี๋ยวเธอ นี่นี่นี่
นี่ตรงนี้โอ้ยนี่ไง
อืม
นี่
มันเห็ดมันตรงนี้มันจะออกตลอด
โอ้ยกำลังสิขึ้น
เห็ดละโงกมันสิมีตรงกลางนั้นแล้วก็ตรงมุมคุณตานะคุณหมอจื้อได้บ่
อืม
ไอ้ตรงทางเข้าวัวควายคุณตาน่ะ
อ๋อ
เฮาเฮาตรงดิ่งไปตรงนั้นเลยเฮาบ่ต้องไปมองอื่น
เอา
ไม่เพิ่ง
เผื่อที่อื่นมีไง
ไม่กลัวฝนตกไงแล้วตรงดิ่งไอ้ตรงที่เฮาเคยได้เห็ดละโงกตอน
นี่ไข่
อืม
ตรงนี้ได้กี่ไข่เนี่ย
สามสี่ห้าไข่
ดูสิ หกไข่ ว้าว
ไปหมดซ้ำนี่แหละ นั่นคุณตานู่น
อันดอกเลย
อืม
เอาบ่ จะโอ้ยบ่มีไผกินเอาไหมเนี่ย
บานหมด
หนึ่งไข่จ้า
มัน
ออกได้คุณหมอ
หนึ่งดอกหอยกำลังกิน
พวกมันก็ต้องมีมุง
ดอกบานได้พี่น้องเอาอยู่บ่
ดอกบาน
โอ้เบิ่งกิ้งกือเอาไหม
เอา
คือให้มันเป็นสปอร์อยู่นี่ทั้ง
แกนมันอันนั้นหรือเปล่า
ทั้งหอยทั้งอัน
เป็นแนวใดมันเละเลยบ่
เอา
ฮะ
เอาเอาเอา
เอา
ไอ้มาเว้นเมื่อเมื่อเมื่อกี้นี่นะ
ปั่นกรอยกันแล้ว
เออพอดีเลย
ว้าว คืออะไรเห็ดปลวก
เออ
เออเออ
เอาเอาตัดเอาเลย
เออ มันก็ยังบ่ทันเท่าเลย
นี่มันมันอันจะมั่งแบบนี้ แสดงว่า ติตะเนอมะม่วงที่อันเคยแล้วจู่ๆอันต้องมีนะ
เออ
โอ้มันบานแล้วนะจ๊ะพี่น้องเอ๋ย เจอเห็ดปวกถ้ามาตอนบ่ายนะพอดี
เออ
อืม
ตอนบ่ายตอนเช้าตอน
ตั้งตอนเช้าแหละ
เนาะ ตอนไป
ตอนเช้าพอดีเป็นลูกปืน
เปิดไฟมินเปิดเด้อ
แบบเปียไอ้มินเปะนะ
มินตอน
อ๋อตอนหมู่ไอ้มินมาเลยพากันไปนาพ่อบอาม เด้อ เพิ่นพากันไปเฮ็ดงานเลยพากัน ชวนกันไปหาเฮ็ด
กับติเจตะเนอมาจิก เดิมไปถึงเคยหรอ
อืม
อืม แถวนี้มันจะเป็นเห็ดหัว
หลังหลังสวนฮะบ่ออกบ่
เออเจ้ามืออื่นเจ้าเตรียมตัวรถถ้าเจ้าสิหา
ยันมันหักยันมันออก
อืม
อืมเอา
ข้างหลังตอนหาง
เอาแม่ดอกงามๆนี่
<laughs> ไอ้มินอยากให้ชุมเจ้าพากันไปหาเห็ดอย่างมื้ออื่นนี่ค่อยไปบ่ได้บอกว่า
ว้าวมื้ออื่นก็บ่ทันเขาแล้วเนาะ
เอาไปอยากถ่ายคลิปยามเมื่อคืนละมิน
ยันฝนตกทำ
เอายายมันเอาบ่ได้เอามัน
เดี๋ยว คืนคืนสุดท้ายแล้วบอกเพิ่น
ยายเอาเอาอันนี้เสียบเอาหน่อยแล้ว มันแน่นมันแน่น
เหรอ
อืม
ตัดเอาเลย
ไม่คือเราอยากได้แต่ไอ้ข้างบนไง
เอาเหรอ
ตัดเอาเลย
เออตัดเอาโลด
อ่ะ หมดหรือยัง
คอยว่ามันมีอยู่มันเป็นหมู่เห็ดอันนี้นะ
เอามีดค่อยไปไหนแล้วบัดนี้เอานี่เด้นี่เหยียบเพชร
แต่เฮาบ่เห็น
เขาเลาะตามนั่นแหละ เลาะเลาะ
เอามีดดิฉันอยู่ไหน
เลาะ
คือเพอมันอยู่แถวนี้แหละเนาะมัน
อันนี้นี่เหยียบเห็ด
เกมครวงไปแล้ว
ใช่อยู่แล้วหันเดเจ้าเหยียบ
นี่ โอ้ยเหยียบเห็ด
ประมาณ
พูนคุณหมอแม่นหมดพุ่นข้างในพุ่น
หาโอม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมแม่นหมดเลยพุ่น
เอานี่มาเอาไหมนี่
เอา
คอยขี้ข้านเอาแล้วได้
เอา
บัดมันออกมันคือออก
บัดหลายแล้วขี้ข้านเอาบัดนี้ป้อทุกใหญ่มูล
อ้าว
ดิ่งเลยบัดนี้ โอ้นี่ข้าวเดียวเห็นบ่เห็ดปวก
บัดมันสิออก นี่มัน
แบบนี้เจ้าพาหลานมาเอาก็ได้
นี่ เออเอาไหมผัดเบิ่งนู้ยาย เอาเลย
อ๋อ
อืม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งปลาอย่าพึ่งปลา
เฮา เฮาคือบ่พากันมาฮะ
อ๋อ
อ้าวนี่แหละ
มื้อเช้านี่แม่นหมดพุ่นเลย
ส่วนแล้วก็ยิ่งอีก
แม่นหมดเล็กๆเลยติด
ใครสิฮู้
จ้ะ
ทางไปเลยได้
จักว่ามันสิออกไกลๆนี
อ๋อ
้ คัน
รู้จักอยู่นะ
คันฮู้จักว่ามาแต่เด้อ
นู่นเด็กก็ว่าไอ้พุ่นเห็นบ่พุ่นพุ่นพุ่น
อืมเอา ปฏิตุปฏิตุปฏิเต โอ
เอาอยู่นี่ก็พ้อแล้วเฮามื้อนี้
เห็ดระโงก โอ้บ่แม่น
งกก็เป็นเห็ดปวก
เห็ดปวกเว้าผิด
สร้างที่ ที่มีที่กว่าอีกสมัย
บ่
พุ่นน่ะอืม
ที่เห็ดที่
แม่นหมดเลยคุณหมอเห็นมื้อเช้านี่คือสิเป็น
อืม
อันนั้นเนาะเป็นลูกปืนเนาะ
เราสิเนี้ย
เออเอาเอาบัดนี้ <laughs>
โอ้โหเออ
เข้าไปทางในเลยยาย
โอ้ยเต็มเลย
แม่นหมดตามตีนเจ้าหั่น
อ่า
เต็มเลยเจอ แต่มันบาน
อ๋อหอย
เข้าใจไหม
อันน่ะหอยเปื่อยเบะได้นะ
มันบาน
อ่ามันนี้ของมาคนละกตา
มีก็ดังเฮาอีกเดี๋ยวนี้
บอกคิดว่าสิมานป่านนี้
ใส่ตาเลย
ใส่กระตาด้วยกันนั่นแหละ
ดัง ต้องพากันล่างคืนนี้เด้อ เฮา เออมันอันนั้นได้เฮ็ดอันนี้ได้ ล่างแล้วอันนั้นต้มต้มเลย
ล้างแล้วต้มเลย
อืม
ไม่งั้นพรุ่งนี้เราเปื่อย
เจ้าก็เอามือฝากน้องเจ้านำ
ใช่
อืมเราอยากฝากน้องเรา
เอาไปเลยยกให้
อืม
บานจนหมดหนู
เออเอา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 น้ำออกให้แน่หลังมือ อืมเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อป้าด ยืมคำเอาอีกกลุ่มมาใส่หน่อยเด้ออีกกลุ่มกิมป้าด ทับทับเฮ็ด กระตาเจ้าหันมันสิทับเฮ็ดเอา ค่อยสิมาเอาทั้งพี่เด้อ อืม อืมเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งเฮ็ดก่อนเด้อ
อืม
อันจะบุตร
ปวกปวกปวก
ที่ ที่ในหัวหน้าดันบอก
ปวกปวก
ไก่ตอกอิดสนายอันก็จะตอกกินอะไร ตักเอ็ดมันต้องแก๊ส
ปวกแล้วก็ปวก
ดิเป็นเนาะ
แล้วก็ปวก
โห อันเนาะ
อืม
ดิเป็นเนาะอรุณ
โอ้มืออื่นนี่คนหาเห็ดนี่ตะลุ่มเลยแหละมืออื่นนี่ ขนาดเลยแหละ
อีนี่ภูมิจะเดาบัดนี้
โอ้ยถ้า
<laughs>
อันนี้มันจะบ่ายนี่พอดีเนาะ
เออตอนเช้าละพอดีเป็นลูกปูนนี่แหละ
เออตอนเช้า บ่มีไผเลาะซื่อๆ เอ้ามัน
เฮาก็บ่ได้เลาะมื้อเช้านะ
คนก็บ่นึกว่ามันสิออกเนาะ
เอ
ใช่เฮาผัด
อนึกว่าออกไปทางอื่น
พุ่งเป้าไปที่ละโงกไง
เออ
พอยาวขนาด
เราบ่คิดว่ามัน
อยู่กุสมานกองละเช้าก็บ่มีคนซื้อมันหลายโพด
มันออกหลาย
ฮะ
มันออกหลายเนาะ
อือฮึ
เห็ดละโงกก็โลละสองร้อยวันนี้นะ
เออมันถูกลงแล้ว
เมื่อวานนี้สองร้อยห้าสิบ
มื้ออื่นนี่โลละร้อยห้าสิบก็บ่มีผู้ใดซื้อ
มันหลายเนาะ นี่ละโงกโอ้ยพี่น้องนี่เห็ดละโงก
เห็ดปวกเห็ดปวก
โอ้เห็ดปวกก็พิษ <laughs> นั่น เห็ดเนี่ย มันอยากบานพี่น้องเอ้ย
แล้วมีคนมาตกใส่
ดีแต่ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกก็ อวสาน
เมื่อยเลยแหละฝนตก
เอายายนี่มานั่งเอาจุ้มนี่ นี่
เวลาค่อยคอดเบิ่ง นี่ตัวตูม
โอ้ตัวตุ่มๆเนาะ กำลังขึ้นก็มี
นี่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 คุณหมอ
เอาไหน
คุณหมอนี่นี่นี่ นี่เห็นไหม ตัวตูมด้วยนี่แน่
อะไรแม่ตัวตุ่มๆ
เออ นี่ นี่ เคลียร์เคลียร์เบิ่ง
อ้าวบ้านนี่ก็เอานี่ไง ตุ่มๆนี่ไง อืม ยายตรงนี้นี่ตุ้มๆนี่
อืม
นี่นี่สวยๆนี่ บานๆกับบสนด้วย
อืม
คุณยายเราจะเก็บเราจะเก็บอันบานๆคุณยายเอาอันตุ้มๆ
แล้วคอยสิมาเบิ่งค่ะ
การเฮ็ดการเฮ็ดม่วนขนาด
เอาเฮาตามแต่เลาะทางนี่ล่ะ มันนี่ล่ะ อืม อืมเดี๋ยวไปเบิ่งตุกๆมากองต่อเนาะคุณหมอเนาะ
จ้ะ ว่าหมอตุ้มมานเด้อหาอยู่หากินสิบอก
อืม
ตอนยังน้อยหาอีหลี ไปตึกป่ากับยายกะไผบ่ได้ก็ได้ เฮ็ดบาปขึ้นบ่เนาะ แล้วก็มักได้ละบัดนี้ใหญ่มากก็มักตึกป่า หาเฮ็ดนี่ไปน้ำยายตลอด โคกบ่ได้ใกล้ได้แต่กี้ใกล้ไก่
อืมอืมอืม
ตุ้มๆไหมยาย
อืม
มา ปอเอากระตาได้ไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ข้างๆเจ้ามันเลย
เอาใส่กระตาเลยอืม ปอครึ่งกระตาเนาะ
อ๋อนี่ล่ะ
อืม นี่แหละคือบานหรือตูม
อ๋อ ตูมเลย
อืมเอาเลย
นี่ แม่นหมดเลย นี่เจ้าจะเฝ้าเหยียบมันเด้อ
จ้ะจ้ะ
เอาไว้
เดี๋ยวเอาซุ้มนี้ก่อน
มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าเอาเก็บมากิน
อันบานๆเนี่ยก็จะยิ่งได้เนี่ยมันบ่มีนี่ ล้างฟีดไว้นี่
โอ้ ขาดหมด
เอากอกเอามาอัน ออกมาแกงสิหน่อไม้แอมขนาดนี้นี่ เห็นว่ามันบานก็อย่าดูถูกมันได้มันงามอยู่ได้เลย
โอ้ยขาดหมดเลย
ยามบ่มีหัดซิบดอกก็มีค่านี่ โอ้ยยามมันหลายครับ
ตูมหรือบานยายบัง บานละ
นี่พี่น้องหมู่เดียวเด้อนี่เด้อ เห็ดปวก ทั้งดอกตูมทั้งดอกบานไปไปต่อ
แม่บุญเล็กสิพาไปเอามงบุญเล็กเอาบ่
จ้ะ
ฮาเล็ก
มาได้ยาย
เบเบียปอีดบนบุญเล็กอีด
ไหนดูสิ
เอาเท่านี้เบอร์อะไรได้
ดูอันจะเบ็ด
เออพอคนหาหลายฟังนั่นนะ
ไป
เขาอ้อมเขากัน
หอยจะหนีแล้วนั่นหอย
ย่านว่ามันออกมันเคยออก
เอาละแม่ ไปดู
เนาะ
เห็ดผึ้งข้าว น้อยน้อยน่ารัก ได้ไข่นึง กิ้งกือกินเบิด กิ้งกือกินหอยกินเอาบ่ เอาก้านมัน
อย่า
หนึ่งไข่ปรูปรุย
อันนี้
ว่าละเบสเปียเปะลึนะ
สวยๆ หนึ่งไข่ งามเลย ใส่อีก
อืม
อืม
ข้างหลังน้อยๆค่ะ
อืม
หันก็แม่นอ่ะ อืม
ไม่ใช่เห็ดผึ้งเอาบ่
เอานี่นี่
อ๋อ น้อยๆนี่ อืมกำลังสิขึ้น หนึ่งดอกเดี๋ยวนะคะ หนึ่งดอกจุ่มปุ้ย สองดอกยาย อู้ญาติกิ้งกือได้นี่ กิ้งกือกำลังจะกิน อืม ญาติกิ้งกือ สามยายสาม หืม เดี๋ยวนะ นี่จุปุจุปุ สามดอก กำลังสิขึ้น อ่าดอกนี้บานแล้ว
ค่อยจะเมื่อนอนแล้ว
ไม่ใช่อีก กำลังม้วน มันกำลังจะออกยายเอ้ย กำลังสีออกแห่งดึกแห่งออก
ฟังหันเด้อ
อืม
มันเฮ็ดเพิ่งออกฟังแถวนี้ได้
แมน
แถวพ่อว่าอามันมดแล้วมันมาทางนี้แล้ว แถวนี้ก็มี
อืม
แถวนี้ก็เคยออกนี่ แกนมลึกเลย
อืมงามขนาด
อืม
เอ้านี่ไงอีกไข่หนึ่ง
อืม
อืมอยู่ข้างๆกันนี่
มือมันเคยออกมันสิมีโลดเนาะ
กำลังออก สมพ่อเขาเจ้าก้านตีสองตีสามเนาะ
เออ
อ่ะยายสามไข่
เจ้าก็ให้แม่ตัวเล็กนอนน้ำเจ้าพากันลุกมาก้านเนาะ
<laughs> จ้ะ โอ้ยนี่ ผึ่งเหลืองงามๆเนี่ย มันงามได้ผึ่งอันนี้
ห้าหกกับฝาแฝดเนาะ
จุ่มนี่หนึ่ง
อืม
โอ้
เอ๊ะ
คือมันเนียนน้อยนะเออมันน้อยน่ารักแท้อันนี้ สองสาม อืมนี่ไงในดินอีก
มี
อืม
แต่แต่ดอกมันน้อยเนาะ
จ้ะมันกำลังจะขึ้น
อืม
สี่
อ๋อมื้ออื่นเช้า อีสานหาแต่ดึกได้อยู่ได้นี่เนาะ
ห้าหก เจ็ด ได้เจ็ดผู้เดิน เอากระต้ามาใส่ยาย
ห้องเป็นห้องคุกะคุกะ
หิวบ่ <laughs> อืม น้อยเนาะมันเป็นไข่น้อยๆหนึ่งไข่พี่น้อง
สมบูรณ์
อืม
ปลามันคึก
มันห่างแถวละ สองไข่
ปลามันคึก
มัน มันปลาย อืมเอาเนาะยายเนาะ มันงาม เฮ็ดดิน ดอกน้อยๆเนาะยาย กำลังสิขึ้น ไข่น้อยๆ กำลังสิขึ้น
จับแม่นี่อยู่หันก็ชุมเฮ็ด
ตีสี่ตีห้านี่พอดีนี่
อืม เห็ดดิน
อืมบ่แม่นโอ้ยนึกว่าละโงก สรุปเห็ดคืนนี้นะคะ ก็ได้ละโงก ได้เห็ดดิน เห็ดปวกหนึ่งฝูง อืม จุดประสงค์คือไปก้านเห็ดละโงกนะคะท่านผู้ชม แต่ได้เห็ดอย่างเฮาก็เอา อันนี้ได้แต่ตีนมันกิ้งกือกิน ก็จะประมาณนี้นะคะ ก้านเห็ดคืนนี้นะคะ ไม่ค่อยมีเสียงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเมื่อยขนาด ย่างจนขาลาก คืนที่สองของการส่องเห็ด ของคุณยายตุ้ม ผ่านพ้นภาวะวิกฤตโควิดไปได้ทุกๆท่านนะคะ ยิ้มบ่ค่อยอยากออกแล้วค่ะท่านผู้ชมเมื่อยหลาย เห็ดก็ได้หลายอยู่จ้ะเกือบเต็มกระตา นะคะ เห็ดอื่นไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ จะถ่ายให้ชมแต่ เห็ดละโงกกับเห็ดปวกนะคะ ก็เหลือกินค่ะท่านผู้ชม จะจัดการ ล้างแล้วก็ฟรีซไว้นะคะ เอาไว้กินเวลามันไม่ค่อยมีเห็ดแล้วนะคะ คืนนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้ ใครโชคดีเนาะฝัน ขอให้โชคดีทุกท่านฝันดีนะคะสามตัว หกตัวได้ยิ่งดีนะคะ ค่ะ สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรุ่งนี้สิบหกกันยาขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคดีน้อยโชคดีมากก็ขึ้นอยู่ที่ บุญเราทำไว้นะคะท่านผู้ชม ก็ต้องขอสวัสดีไว้ณที่นี้ นะคะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ที่ละโงกสามไข่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดี ทุกๆท่านค่ะ